สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ เดี๋ยววันนี้ นะคะ เรามาแอบดูนะคะ
Hat da, du bist dran.
คนเขากักตัวเขาทำอะไรอยู่นะคะ
Hat deine
นี่ก็เป็น ตอนเย็นแล้วนะคะ
heißt deine Person
เขาก็จะ เหมือนที่เปิ้ลบอกนะคะ ก็คือแฟนเปิ้ลไปซื้อของเล่นมาให้ลูกนะคะ แล้วก็มานั่งเล่นกันแบบนี้ค่ะ
D A N I E L.
เราไปดูขั้นภาษาที่เขาคุยกันนะคะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะ
Daniel?
Ja.
Nein.
นู่นค่ะ
Daniel ist aber
ห้องจะรกนิดนึงนะคะคือเขาอยู่เคสเขาก็จะอยู่เล่นทำ
ein Mann, ne?
การบ้านเขียนหนังสือเล่นในนี้ค่ะ
Ich habe eine Frau, ne?
ในห้องนั่งเล่นเนี่ยค่ะ มันก็จะ รกนิดนึงนะคะ
Ich habe eine Frau hier, ne?
ตามภาษาเด็กๆเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บ
Ja.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเล่นเกมอะไรกันนะคะ
Sind es Frauen oder Männer?
มาดูค่ะว่าเขาเล่นเกมอะไรกัน
Du bist
Ähm, hast, heißt deine Person Albert? Deine Person heißt die Albert?
Nee. Nee.
Okay, du bist dran?
Heißt deine Person Ben?
Nein. Heißt deine Person Joe?
J E Oh nee. J O E.
Joe. Das ist Englisch Joe.
Ja.
โย้
Gewonnen!
ชนะอีกแล้ว
Sei
Da, ne? Joe, ne?
โอ
Ja, und
้
Und du hättest die Olivia gehabt.
เกมทาย บุคคลอะไรค่ะ แล้วก็จะมีพวกเกมอีกหลายอย่างนะคะ
Olivia.
อันชื่ออะไรลูก
Was hast du? Du hast doch, du hast doch. Also lauter Männer. Du hast ja die Frauen gar nicht genommen.
<laughs>
Was?
Du hast gefragt, ob ich eine Frau habe, und habe ich bestimmt gesagt, ja. Und dann hast du die, die Frauen umgeklappt. Naja. Also nochmal.
อ่ะ น็อกมา วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเปิ้ลนะคะ เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าค่ะทุกคน แจกเลยลูก
ของเล่นเยอะมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
อ๋ออันนี้คือเป็นของเล่นที่ซื้อวันนี้นะคะ
ห้า หนึ่งสอง สาม
ของเล่นเก่านางอีก
สี่
โอ้ เอาเร็วๆป๊าป๊ารอค่ะ
ทำไมมีห้าคะ
ใช่ป๊าป๊ารอเร็วๆ
ทำไมมีห้าของเล่นนะ
แจกเลย จั่วเลย
Oh, ich bin müde.
อันนี้ can you ask her something?
Was soll ich sie fragen?
Keine Ahnung.
Hast du Corona?
Weiß nicht.
Sie weiß es nicht.
Eins, zwei, drei, vier. Vier Spiele.
Oh.
Viele. Andere.
Das ist doch meine, oder? Ist das nicht meine?
Meiner.
Deine? Sicher?
Ja.
Okay.
เอาแจกป๊าป๊าเลย
Für mich? Also gut.
Uno Spiel.
So, wer fängt an?
Ich das
Du fängst an. Okay.
äh, heißt deine Person. Nee. Wieder weg. Dein, nein, heißt deine Person äh, L L I L äh, J. Oh ne. Wie heißt diese Buchstabe?
ไหนมาดู ดิ
L I L Y, oder?
ลิลลี่
Y, ja.
Lilly.
ลิลลี่
Lilly.
Ah, ja.
Nein.
Ich Lili.
So, ist deine Person männlich?
Wie männlich.
ผู้ชายหรือเปล่า
Ist es ein Mann?
อืม
Nein. Alle Mann weg. Hahaha. มาซื้อร้านไหนเนี่ยทำไมมีของเล่นเยอะจัง
จ้า
Gut.
Äh, heißt deine Person, äh, oh, ist deine Person äh, Frau?
Nein.
มันนี่คือผู้ชายเหรอ
อีกแล้ว
<laughs>
ผู้ชาย
ผู้หญิง อ๋อ
ไม้ผู้ชาย งงกับผู้ชายผู้หญิงผมสั้นผู้ชายผมยาว
แต่มีผู้หญิงผมสั้นด้วยนะ
ใช่
Hat deine... Bist du fertig?
เอ่อ oder? Ja.
Hat deine Person dunkle Haut?
Nein. Oder?
<laughs> ผิวคล้ำหรือเปล่า
ใช่เหรอ ทำแบบนี้เหรอ
ไหนมาดูสิ
ใช่เหรอ
ไม่คล้ำลูกคนเนี้ย
เน่
<laughs> ผิวสีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแบบว่ากำลังจะกบพ่อ
Du bist dran.
Heißt deine Person äh, Joe?
Nein.
โจ้คนเดียวเลยเหรอ
มันคือภาษาอังกฤษแต่มีตัว A ด้วย
ใช่ชื่อใช่
Hat deine Person eine Brille auf?
Ja. Warum?
อุ้ย
Heißt deine Person äh, warte, S N. Heißt deine Person äh, Mm, ne. Ist deine Person äh, Brille auf?
Ja.
Also,
Hat eine Brille auf.
เขาถามว่ามีคนใส่แว่นไหม
มีแต่หนูก็ต้อง
Ähm, hat deine Person blonde Haare?
มี blonde Haare.
Also weiße Haare oder blond?
ผม ผมสีบลอนด์อะ
มีบอลแล้วก็
สีขาว
blonde Haare.
อืม
Äh, nee. Heißt deine, äh, ist deine Person äh, blonde Haare?
Nein.
Nie blonde Haare. Weiße Haare?
Nein? Hat keine blonden Haare.
Keine Haare.
ผมบลอนด์ผม ทองผมขาว
Keine blonden Haare.
Nie blonde Haare.
ผมบลอนด์ไหม
Keine blonden Haare.
Mama
ไม่มี ไม่มีของป๊าป๊าไม่มีคนผมบลอนด์
ผมบอลคือ
ผมสีขาว ผมสีบลอนด์น่ะ ผมฝรั่งน่ะ ไม่มี
อ๋อ
อือฮึลูกงงกับผมสีบลอนด์นะ
Heißt deine Person Rosi?
Du hast gewonnen, ja. Ja.
Papa hast gewonnen.
Da, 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 da.
Dreimal.
Dreimal gewonnen.
เออวันๆก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พรุ่งนี้ต้องไปไหนคะ พรุ่งนี้ต้องไปไหนคะ
ไม่อยากไป
พรุ่งนี้ต้องไปตรวจนะคะ ว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ
อืมไม่อยากโดนฉีดยา
ไม่ได้ฉีดลูกเขาตรวจเฉยๆ
ตรวจทำไมเออถ้าเป็นอะ
เป็นก็รักษาสิคะ
รักษาไม่ได้ฉีดยาทำไม
รักษาได้ โอเค หันมายิ้มหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมมันรู้แล้วว่าต้องพูดอะไร
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเครื่องเล่นดนตรีเขา
Ciao, ciao. Was liegt
for music ไงที่รัก
Music was my first love.
จะร้องเพลงให้ฟังนะ
The music was
Ups, warte, nochmal.
หนาวแล้วนะคะ ต้องก่อไฟเดี๋ยวเป็นก่อฟืนขึ้นมา ก่อไฟผิงอ่ะ
มา ก่อไฟให้หนูหน่อย
ค่ะ มันร้อนอยู่หรอป๊าป๊าร้อนอยู่
แต่หนูหนาวอ๋อ
นะ
Ah, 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 du nochmal mischen, bitte.
What?
Nochmal mischen.
Okay, dann nehmen das auch.
<laughs> ป๊าป๊ารู้แล้ว เอาอันใหม่ จะเล่นหมดหรือเปล่าในวันเนี้ย
ว่า
เขากลัวเคสจะเบื่อ
Gut.
นี่ค่ะ มาดูชุดของตุ๊กตาของเคสนะคะนี่ ตัดใหม่ คุณเอ่อคุณย่านะคะ ตัดให้นะคะน้องสาวของพ่อนะคะ ตัดให้ ชุดน่ารักมากเลยค่ะทุกคนดู โอ
Okay, du fängst an jetzt.
้ ตัดนี่หนึ่งเดือนเลยนะคะ ชุดดีมากดูเขาตัดชุด
หนึ่งเดือนนานมากเลยค่ะกว่าหนูจะได้เล่นอ่ะ
เดือนกว่าด้วยซ้ำดู เนี่ยมีกระดุมมีชุดข้างนอกข้างในชุด หน้าหนาว
Hat deine Person dunkle Haut?
เอาอีกแล้วค่ะ
Nee.
มาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะทายว่าเคสอ่ะเขาได้การ์ดอันนี้มานะคะว่า ถ้าเคสทายก็คือเป็นคนนี้ของสามีเคสก็จะ ชนะ
Hast du was vergessen?
Was?
Papa. War das da, Papa?
Den habe ich schon gemacht.
Also, ich habe nicht gewonnen.
Okay, du bist dran.
Heißt deine Person, oh, ist deine Person weiße Haare?
Nein.
Weiße Haare.
ไปค่ะ วันนี้ก็ให้เขาอยู่ในนี้ก่อนนะคะ ของพวกเรา ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
Ich habe auch gar, ah, ich habe vergessen.
บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาดูงูเหี่ยวๆของมามาก็
Ich habe auch hier was vergessen.
พอ <laughs>
Weiße Haare.
เขาเล่นกันไปค่ะ
Weiße Haare. Das.
Vollgestopften Raums, der eigentlich Simons Zimmer war, besser gesagt gewesen war, als er noch mit seinem Onkel Daryl in dieser Wohnung gewohnt hatte, damals im September. Doch jetzt war Mai und seitdem hatte sich weit mehr verändert als nur die Jahreszeit. Pock, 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 pock.
Pack, pack, pack.
Winter stöhnte und zog sich das Kissen über den Kopf.
Pack, pack.
Wenn du das nicht sofort wegschickst, schnappe ich sie mir und verwandle sie.
บ๊อบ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 ทำอะไรลูกบ๊อบ